สวัสดีครับ คลิปนี้ ดูกันแบบเรียวๆ ยาวๆ แต่ไม่ยาวมากครับ เอาสั้นๆพอ ผมพาดูเมนบอร์ด ASUS ที่เป็นซีรีส์ ProArt นะครับ ProArt ก็คือเน้นในเรื่องของ Creator นะชื่อมันบอกอยู่แล้วเห็นไหม ProArt แซด หกเก้าศูนย์ Creator Wi-Fi ASUS ตัวนี้เน้นการใช้งานสำหรับคนที่อยากจะได้พอร์ตเชื่อมต่อบนเมนบอร์ดที่ครบครบ ครบขนาดไหน เท่าที่ผมดูนะครับ เอาเป็นว่าแม่งมีให้ทุกพอร์ตเลย Thunderbolt ยู เอส บี ซี ต่อการ์ดสองใบวิ่ง แปด เอ็กซ์ บวก แปด เอ็กซ์ ได้ นะครับ และที่สำคัญมันไม่ใช่บอร์ดตัวล่างหรือไม่ใช่บอร์ดตัวกลางครับ นี่เข้าขั้นถึงที่เราจะต้องเรียกได้ว่าบอร์ดตัวท็อปเลยแล้วกันแต่ ไม่ใช่ซีรีส์ gaming ไม่เน้นไฟไม่เน้นสวย เน้นดิบดิบดำดำมืดมืดทะมึน ดูหน้าตาตัวบอร์ดกันครับ นี่ฮะ ดำดำเรียบเรียบ แต่เน้นการใช้งาน เน้นที่การเชื่อมต่อ บอร์ดตัวนี้ ไม่มีไฟเลยนะครับ แม้แต่น้อย สังเกตดูว่าเป็นโทนดำมืดทั้งหมด จะมีตรงนี้ที่ผมแปลกใจนิดนึงนะครับ ในส่วนที่เป็น cover พลาสติกตรงนี้มันออกแนว ไม่ใช่ flat black ไม่ใช่ดำด้าน ไม่ใช่ดำเงา มันเป็นเหมือน transparent ก็คือโปร่ง โปร่งแสงแต่ไม่โปร่งใส นะครับ ออกดำแบบ ดำโปร่งๆอ่ะ เหมือนรมดำอ่ะ มองเห็นของข้างในได้แต่ไม่ทึบ แต่ไม่ชัดด้วยเออเอาโอเค เรามาเริ่มกันก่อนเลยจุดหลักครับ บอร์ดตัวนี้เราจะใส่ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า ได้หมดนะครับ ไอ เก้า นี่ชิวๆเพราะว่าสิ่งที่เขาให้มาหลักๆ main ๆเลยคือเรื่องของชุดภาคจ่ายไฟ ตรงนี้เนี่ยโซนเนี้ยสิบ เฟสนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เฟส เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใส่ ไอ เจ็ด หรือ ไอ เก้า ที่เป็น Gen สิบสอง ใส่ได้เหลือๆ สบายๆนะครับ ทีนี้เรื่องของ แรม แรมเนี่ยเขาบอกว่า support ยัน แหมมัน หกพัน up อ่ะเนาะ แต่ก็อย่างว่าครับ ณ ปัจจุบันนี้เราจะหาแรม ดี ดี อาร์ ห้า ที่ความจุเยอะๆ จริงๆ หลัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หลักๆ แล้วตอนนี้ที่มีขายในท้องตลาดทั่วโลกรวมไปถึงบ้านเรานะครับ ในส่วนของแรม ดี ดี อาร์ ห้า ก็คือจะเป็นแถวละ สิบหก กิก เพราะฉะนั้นการใส่ สิบหก กิก สี่แถว มันก็คือ หกสิบสี่ กิก เรื่อง bus แรม ห้าพันหกร้อย หกพัน เท่าที่ผมลองลองมากับบอร์ด ASUS ยังไม่เจอปัญหาใดๆ เสียบเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ติดใช้งานได้ตามปกตินะครับ ในใน bus ที่เป็น ห้าพันหกร้อย กับ bus ที่เป็น หกพัน นะครับ ทีนี้ครับ พอร์ต ยี่สิบสี่ pin ไม่ได้อยู่ในช่วงกลางๆบอร์ดครับ อยู่ช่วงนี้ข้างๆสล็อตแรม แล้วก็จะมี หก pin ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงให้กับการ์ดจอในส่วนของสล็อต พี ซี ไอ อี ซึ่งสล็อต พี ซี ไอ อี นี่ครับ Main หลักอยู่ด้านบนครับ Support พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ สามจุดศูนย์ ที่เป็นตัวหลักการ์ดจอตัวแรก แต่ถ้าเกิดคุณอยากใส่ สอง ใบ นี่ นี่ครับ เป็น steel slot มาให้ด้วย แต่ถ้าเกิดเราใส่ สอง ใบ มันจะวิ่ง แปดบวกแปด นะครับทำไมต้องทำไมต้องใส่ สอง ใบการ์ดจอ ในส่วนของงานสาย เอ ไอ ที่ใช้การ์ดจอไปคำนวณอัลกอริทึมต่างๆ ลูกค้าผมหลายคนก็ใช้การ์ดจอ สอง ใบเหมือนกัน โดยไม่ต้องพึ่งพา bridge หรือไม่ต้องพึ่งพา NVLink แต่อย่างใด ทีนี้อ่ะบอร์ดมันสีดำนะครับ มันก็จะดูยากนิดนึงนะครับ พยายามใช้แสงให้สวย นี่แสงธรรมชาตินะครับ อาจจะมี reflect บ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วย เอ็ม ดอท ทู slot ทั้งหมดมี สี่ สล็อตครับ และ Support พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ทั้งหมด และเท่าที่ผ่านมาถ้าเกิดสล็อตที่มัน Support พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แล้วเราเอา เอส เอส ดี สามจุดศูนย์ เข้าไปใส่ มันคือเปิดไม่ติด ด้านบนสล็อตแรก ตรงนี้สล็อตที่ สอง และตรงนี้อีก สอง สล็อตในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู นะครับ มาดูปลั๊กพัดลมกันบ้าง แหม ในเมื่อเครื่องมันเป็นเครื่องสายที่แบบเน้นทำงานนะเนาะ user เองก็อยากจะใช้เครื่องที่แบบพัดลมเยอะๆ flow ดีๆ นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง สอง สาม ข้างๆมีไหม ไม่มี ข้างล่างครับ สี่ ห้า ตรงนี้อีกเป็น หก รวมกันเป็น หก หัว ตรงนี้ เจ็ด และ แปด รวมสุทธิเป็นทั้งหมด แปด หัวในส่วนของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Heatsink ตรงนี้ ใสๆนี่คือเป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกหนาประมาณ สอง มิลนะฮะ ปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้เป็นรอย เผื่อเราโดนนู่นนี่นั่นขีดข่วน แล้วก็มีสกรีนว่า ProArt สีทองทองซีรีส์ ProArt จะมาใน feeling อารมณ์ที่เป็นดำแซมด้วยสีทองลายเส้นเล็กๆ น้อยๆ แต่ถามว่าเฮ้ยบอร์ดไม่มีไฟอ่ะ แล้วเราจะต่อ เอ อาร์ จี บี หรือว่า อาร์ จี บี อะไรได้ไหม ได้นะครับ ได้นะครับ เพราะด้านล่างตรงนี้ครับมีหัว เห็นไหมครับ addressable อาร์ จี บี สองหัว ขาวๆ โฟกัสไหมเนี่ย โฟกัสเนาะ โอเค ส่วนข้างบน ตรงนี้มี อาร์ จี บี สี่ pin และ เอ อาร์ จี บี อีกหนึ่ง pin นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเราอยากจะสวยงาม เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับในการต่อไฟที่เป็น addressable อาร์ จี บี เป็นไฟเส้นไปต่อกับอุปกรณ์ หรือไปต่อไฟรอบๆเคสอะไรก็ว่ากันไป แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นสาย creator ไม่ค่อยเน้นไฟครับ เน้นเครื่องดำๆ พัดลมดำ การ์ดจอดำไม่มีไฟ บางทีถ้าเกิดการ์ดจอมีไฟก็ปิดไฟซะอีกนะจ๊ะ โอเค ตัวนี้มีนะครับ ยู เอส บี ไปหน้าเคส ทั้ง สามจุดศูนย์ ทั้ง Type C มีหมด อ่ะ ทีนี้มาดู Back ไอ โอ กันบ้าง Back ไอ โอ ค่อนข้างดุเดือดเลือดพล่านครับ สาย creator ส่วนใหญ่มองหาพอร์ตนี้ฮะ พอร์ตนี้ มันคือ Type C ทั้ง หนึ่ง และ สอง ที่เป็น Thunderbolt สี่ Thunderbolt สี่ ทั้งคู่นะครับ และมี ดี พี in ถึง สอง หัว Input ซึ่งณปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่ายังมีคนใช้อยู่ไหม ดี พี in มันคนละหลักการกับ Capture Card นะครับ รับสัญญาณภาพเข้ามาที่ระบบของเราแต่ว่าคนละหลักการกับ Capture Card มี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ ตัวนี้ LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่เป็น สิบ กิก กับ สองจุดห้า กิก สิบ กิก บ้านเราอาจจะยังไม่ได้ใช้กันอย่างแพร่หลาย หรืออาจจะยังไม่มีใครใช้เลยก็ได้ แต่ สองจุดห้า กิก ผมเห็นมีอยู่หนึ่งเจ้าครับ ก็เออคือ เอ ไอ เอส นะครับ ที่ทำไฟเบอร์มาใกล้เคียงความเร็ว สองจุดห้า กิกแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะได้ใช้กันจริงๆเมื่อไหร่นะครับ ที่แบบว่าใช้กันแบบแพร่หลายเลย ที่เหลือเป็น เขาเรียกว่าอะไรเดียสามจุดสองแล้วกันอะผมก็แบบไม่รู้จะสับสนจะสับสนยังไงละ สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง สามจุดสอง Gen สอง สาม โอ้เพียบไปหมด เราเรียกมันว่า สามจุดสอง Gen สองแล้วกัน มันเป็น Super Speed สิบ กิกนะครับ พอร์ต BIOS ตรงนี้คือเอาไว้ Flashing BIOS นะครับ ปุ๊บ นี่มีสวิตช์ BIOS Flashback เอาไว้ใช้คู่กัน ถ้าเกิดเราจะ Flashback เราต้องเสียบ ยู เอส บี Flash Drive ที่ช่องนี้ แล้วมีไฟล์นั้น แล้วก็กดที่ตรงนี้ BIOS Flashback มี Wi-Fi ซิก อี นะครับเสา antenna ให้มาแล้วอยู่ในกล่อง ซาวไม่ได้ละทิ้ง แต่ก็ไม่ได้เน้นความอลังการอะไรมากมายนะครับซาวก็ใช้เป็น Crystal Sound อยู่ในช่วงนี้แผงข้างล่างนี้ ราคาของบอร์ดตัวนี้ อย่าพึ่งให้ผมพูดเลยนะครับ อย่าพึ่งให้ผมพูดเลย ยังไม่ทราบราคาจริงๆ เพราะวันที่ผมถ่ายคลิปนี้ผมยังไม่เห็นมีที่ไหนมีขายกันแบบจริงๆจังๆนะครับ แต่ผมเดาตีราคาไว้น่าจะ น่าจะหมื่นปลายมีให้เห็นนะครับ น่าจะหมื่นปลายมีให้เห็น เอาเป็นว่าเป็นบอร์ดอีกตัวหนึ่งที่ฟีเจอร์ ฟังก์ชัน พอร์ตการเชื่อมต่อครบถ้วน แล้วก็ไม่เน้นไม่เน้นความสวยงามอลังการ ใครที่ชอบเรียบๆดุๆหรูๆ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีครับ โดยเฉพาะที่ผม ผมชอบเครื่องแนวนี้มาก แล้วบอร์ดตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ถูกใจส่วนตัวเลย ดำๆมืดๆ แต่พอร์ตฟังก์ชันในการเชื่อมต่อครบถ้วน ลองติดตามลองหาซื้อดูได้นะครับ ถ้าเกิดมันมีขายแล้วก็ใครชอบอารมณ์นี้ชอบสายนี้ เรียบๆง่ายๆ ก็จัดกันไปครับ ขอบคุณ ASUS ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ